บุรีรัมย์เนี่ยก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
มาร้องเรียนนะคะบอกว่าครูเนี่ยทิ้งลูกชายซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป
อืม
.3 นอนป่วยอยู่ในห้องเรียนครูไม่รู้ค่ะครูก็ปิดประตูไปคือที่บ้านเนี่ยก็ไม่เห็นเด็กมารับเด็กก็ไม่เจอปรากฏว่าเสียงร้องไห้ค่ะทำให้ถึงได้รู้ว่าเด็กเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในห้องเรียนคนเดียวเลิกเรียนแล้วไม่มีใครอยู่เลย
ครับ อ๋อ ครับ อืม ฮะ ครับ
นี่แหละค่ะนายพดุงศิลป์นะคะซึ่งเป็นคุณพ่อของเด็กเนี่ยนะคะเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ ช่วงเย็นของวันที่7สิงหาคม
ฮะ
ก็เลิกเรียนแล้วเขาก็ไปรับลูกคือน้องพีทเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นนักเรียนชั้นป .3 อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ไปรับก็ไม่เจอ
อ้าว
ก็คิดว่ากลับบ้านไปแล้วก็กลับไปถามคนที่บ้านคนที่บ้านก็บอกมายังไม่มา
เอาใจหายแล้วล่ะ
เขาก็หากันวุ่นเลยค่ะ
เออ
นะคะผ่านไปชั่วโมงหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจวกกลับไปที่โรงเรียนนะคะขอให้ครูช่วยแต่ปรากฏว่าผู้ปกครองได้ยินเสียงเด็กร้องในห้องเรียนก็เลยถึงรู้ว่า
ครับ ฮะ
เด็กเนี่ยติดอยู่ในห้องเรียนนะคะงัดเข้าไปเนี่ยก็
อืม
พบว่าเด็กเนี่ยร้องไห้จนตัวสั่นเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยกลับไปอีกรอบหนึ่ง เดินไปขับรถไปป้าเขาเห็นก็เลยเรียกผม ให้ว่ามาหาลูกยังไงผมบอกว่าครับลูกโดนขังอยู่บนห้องว่ะ
อืม
ครูเขาหลง
ครับแล้วตอนนั้นมีครูอยู่ในโรงเรียนไหมครับพ่อ
เห็นอยู่คนหนึ่งครับอยู่ห้องข้างล่างครับ
เสียงเด็กที่ว่าถูกขังอยู่บนห้องน่ะป้าเขาได้บอกครูในโรงเรียนหรือบอกใครไหม
บอกอยู่ครับ
อืมแล้วครูเขาได้ไปดูให้ไหม
ไปอยู่ครับ
อืม
แต่ความเป็นพ่อผมก็ตกใจแล้วครับผมหาหลายรอบแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คือเขาขังไว้ก็คือครูประจำชั้นนี่คือล็อกห้องไปแล้วเหรอครับพ่อ
ครับผม
ผู้สื่อข่าววันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนค่ะไปพบกับผู้อำนวยการซึ่งไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ว่าพาไปดูห้องเรียนที่น้องพีทอยู่อะค่ะอยู่ชั้น2ประตูเนี่ยมีร่องรอยกุญแจถูกงัดส่วนโต๊ะของน้องพีทอยู่กลางห้องเพื่อนน้องพีทบอกว่าบางช่วงน้องพีทนั่งฟุบอยู่บนโต๊ะแล้วก็ลงไปนอนข้างล่างค่ะซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับคำพูดของครูประจำชั้นซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าครูไม่เห็นว่าน้องอยู่ในห้องนะเพราะว่าเหมือนน้องนอนราบอยู่อ่ะครูเขาไม่เห็นก็เลยล็อกห้องเรียนแล้วก็กลับบ้านไปนะแล้วก็
อืม ครับ ฮะ
คิดว่าเด็กกลับบ้านกันหมดแล้วครูเนี่ยเข้าไปเอาสุนัขออกมานะคะสุนัขที่ครูเข้าไปเอาออกมาเนี่ยครูบอกว่าเป็นสุนัขจรจัดที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการก็เรียกครูประจำชั้นมาตักเตือนแล้วกำชับให้ครูทุกคนดูแลเด็กให้รอบคอบมากขึ้นแล้วก็พาครูไปขอโทษผู้ปกครองนะคะก็เข้าใจค่ะที่ผู้ปกครองไม่พอใจเพราะลูกป่วยด้วยนะคะก็ตกใจซึ่งรับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวล่าสุดเนี่ยโทรคุยกับคุณพ่อนะคะบอกว่าตอนนี้น้องพีทที่ป่วยอยู่อาการยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะแล้วก็ไข้สูงด้วยค่ะ